สวัสดีค่ะทุกคนมาดูเปิดห้องพร้อมกันค่ะ จริงๆห้องนี้ครูเปิดมาแล้วแหละนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ TikTok จะได้เห็นบ้างแล้ว แต่ก็เพื่อให้เท่าเทียมกันนะคะ ก็จะพาชาว Facebook ของเรามาดูด้วย วันนี้ก็จะไม่ได้ดูอย่างเดียวเนาะไหนๆเราเปิดแล้ว วันนี้เป็นวันที่ครูส่งมอบห้องกับเจ้าของคนเก่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้รับห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องทำการประเมินว่าเฮ้ยเราจะต้องปรับปรุงซ่อมแซมอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ร้อนมากเลย ทุกคนค่ะ บอกครูนิดนึงนะคะ11ค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมนะ เราจะได้ไปกัน เดี๋ยวจะพาไปดูของละไป พร้อมไหมพร้อมไหม11ให้ครูหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมฮัลโหลฮัลโหลอ่ะมา สิ่งสำคัญเนาะคืออย่างที่บอกประมูลห้องกรมบังคับคดีเราไม่เห็นของข้างในนะคะ เราดูได้แต่ด้านนอก อันนี้ห้องเป็นชั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ พอจะมองเห็นแล้วแหละว่าสภาพเป็นยังไง อันนี้ครูบอกตรงว่าครูก็แอบดูมาแล้ว ก็ว่าประมาณหนึ่งนะคือซ่อมเยอะประมาณหนึ่งแต่ว่าวันนี้ได้รับส่งมอบห้องกับเจ้าของคนเก่านะคะ ก็ต้องมา confirm กันอีกที เอาช่างมาตีราคาว่าตกลงจะต้องทำอะไรเท่าไหร่ด้วย สวัสดีค่ะคุณพงษ์คุณพงษ์เป็นไงบ้างนะอ่ะ11ให้ครูนิดหนึ่งนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมไปดูพร้อมกัน ดูพร้อมกันนะ อ่ะ ไปดูพร้อมกันอ้าวเข้าผิดทางนะคะ ยังไม่ถึง เป็นไงกันบ้างคะทุกคนนะ มา ตัวโครงการเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็เป็นของเอื้ออาทรค่ะซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรลงทุนเอื้อคุณต้องดูแค่ว่ามันมีที่จอดรถเพียงพอไหมนะคะอ่ะโอเคขอบคุณค่ะชัดนะคะ เดี๋ยวเดินผ่านคนใส่แมสแป๊บหนึ่ง อ่ะ ค่ะแล้วก็เราก็ดูว่าตัวโครงการเองอ่ะมันแบบ เดินทางสะดวกไหมอันนี้คือห้องที่ประมูลได้ค่ะอ่ะดูจากภายนอกก่อนเห็นปะดูจากภายนอกก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าประมาณหนึ่งถามว่าทำไมเพราะว่าดูดิมุ้งลวดมันขาดนะเวลาเราก่อนซื้อเราก็มาสืบก่อนอยู่แล้วใช่ปะเห็นสภาพนี้ก็รู้แล้วแหละว่าเออน่าจะต้องทำอ่ะ เราไปดูข้างในกันนะคะสวัสดีค่ะน้องไม้ อ่ะ มาดูข้างในกันนะคะ วันนี้ก็คือมีทั้งอาจารย์ตั้มแล้วก็ ช่างของครูด้วยนะคะทุกคนอยู่กันหมด อ่ะมา ดูสภาพห้องพร้อมกันนะจ๊ะ อ่ะมาดู อันนี้ก็คือด้านนอกเนี่ย ไม่มีเหล็กดัดนะคะเห็นปะห้องอื่นเขามีเหล็กดัดอ่ะ อันนี้เหล็กดัดแต่ห้องเนี้ยห้องเราที่เราซื้อได้ค่ะไม่มีเหล็กดัดนะคะตื่นเต้นน้องไม้ตื่นเต้นอะไรพี่ส่งรูป spoil ไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นให้ดูแล้วนะคะอ่ะนี่ก็สภาพห้องนะคะเห็นแต่หน้าครูใช่ไหมไม่เห็นหน้าห้องขอหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆและแชร์ค่ะจะได้เห็นสภาพห้องพร้อมเพรียงกันนะคะหัวใจรัวๆคือร้อนมาก เมื่อกี้เดินไปเอาไม้เซลฟี่นะคะอ่ะ พร้อมนะคะอ่ะหัวใจรัวแล้วมาดูสภาพกันนะคะก็ ประมาณนี้ น้องไม้น่าจะเคยเห็นแล้วใช่ปะใครเป็นแฟนคลับ TikTok น่าจะเคยเห็นห้องนี้แล้วนะคะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ห้องนี้เจ้าของเก่าน่ารักมากนะคะ เขาบอกกับครูว่าพี่ทำความสะอาดให้แล้ว ครูเห็นสภาพแล้วครูก็ดีใจค่ะ กราบงามๆว่าย่อหนึ่งทีอ๋อขอบคุณมากนะคะ ที่ทำความสะอาดให้ครูเขาเอาแอร์ไปเนาะถ้าเห็นสภาพแบบเนี้ย แล้วก็อันนี้ไม่มีเหล็กดัดนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยถ้ายังไงก็ต้องติดเหล็กดัดนะ แล้วที่คุณเห็นว่ามันเป็นสีเขียวๆเนี่ยค่ะมาดูพร้อมกันเลย คือสีเนี่ยมันเป็นสีเก่านะคะ ยังไงก็ต้องทำใหม่ ปกติสไตล์ครูจะใช้สีขาวนะคะ หรือไม่ก็เทาควันบุหรี่ที่เป็นขาวเทา แต่ว่าห้องนี้น่าจะเป็นขาวเลยค่ะนะคะ แล้วคิ้วที่คุณเห็นนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นคิ้วยาง นี่เป็นคิ้วยางนะปุ๊บ มันอันนี้ไม่ยากนะคะ ก็มีสองทางเลือกก็คือ เรา ลอกคิ้วยางทิ้งนะคะแล้วก็ติดคิ้วใหม่ หรือจะซ่อม แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับการลอกทิ้งมากกว่า เพราะว่ามันหายไปเยอะเหมือนกันนะคะ มันหายไปเยอะเหมือนกัน ห้องนี้เจ้าของเก่าฝากรักให้ทิ้งค่าไฟไว้อีก 5,000 กว่าบาท ดูสิ ดูไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอยู่ใช่ปะ ยังไม่พีคนะคะ มาดูอารยธรรมต่อ นี่ระเบียงที่ครูบอกเนาะว่าห้องส่วนใหญ่อะค่ะ ระเบียง เดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ปูมา เขาจะปูเองนะคะ หมายถึงว่าตอนได้มือหนึ่งมาจากโครงการนะคะ มันไม่มีการปูระเบียง แต่อันเนี้ยเขาน่าจะปูเองแบบทำเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูพื้นดิ มันหายไปหมดแล้วนะทุกคน สภาพนี่คือ โซมมาก มันหายไปหมดแล้วนะ ไฟติดไหมเนี่ย ไฟไม่ติดนะคะ อ่ะ โอเคไหม ตื่นเต้น <laughs> ทุกคนเป็นไงหัวใจให้ครูหน่อย อันนี้ต้องทำใหม่นะคะ ก็วัดตารางเมตร เราก็ทำใหม่เลย สภาพอย่างเงี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาน่าจะทำกับข้าวค่ะ มันเป็นคราบน้ำมันนะ ก็ต้องทำ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยคุณเห็นปะ มันมีเหล็กดัดแล้วนะ แต่ว่าด้านหน้าเมื่อกี้ไม่มี เพราะฉะนั้นอ่ะ เวลาให้ช่างเหล็กดัดมาตีราคา ก็จะมาตีราคาในส่วนที่ยังขาดอยู่นะคะ นั่นก็คือตรงโซนหน้าห้องตรงนี้ ตรงประตูนะคะ จริงๆประตูควรมีเหล็กดัด แล้วก็ตรงนี้นะคะ ต่อมา บานเกล็ดไม่รู้หายไปไหน <laughs> บานเกล็ดหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ บานเกล็ดเนี่ย อันละไม่กี่บาทนะคะ เป็นหลักสิบ ตัวกระจกนะคะ เป็นหลักสิบ ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่งานหลักๆของงานช้างของที่นี่น่าจะเป็นบริเวณโซนนี้ค่ะ ที่ครูยืนอยู่ ก็คือมันแบบ มันต้อง คือสีมันไม่ได้ทาทับได้อะค่ะ มันจะต้องทำการขัดล้างสีเก่าก่อนนะ แล้วก็ไฟข้างบนเป็นไง ไม่มีแล้วนะคะ ไฟข้างบนไม่มีแล้ว เวียนหัวไหมทุกคน แชร์ได้นะคะแชร์ได้เจ้านายไม่ว่าว่าแอบดูเอาไม่ใช่อ่ะ อันนี้ฝักบัวไม่มีนะฝักบัวไม่ดีส่วนใหญ่เวลาที่ดูห้องน้ำอะค่ะถ้าแบบมันมีพวกสติกเกอร์แบบนี้คือครูต้องลอกทิ้งหมดเลยนะคะเราจะไม่เอาลายอะไรแบบนี้ ประตูเนี่ยค่ะ ไซส์เนี้ยเปลี่ยนหาไซส์ไม่ยากมันจะมีบางบ้านที่ประตูไซส์เล็กมากนะคะอันนี้ยังหาไซส์ได้ปกติก็ประมาณ 2,000 ได้อยู่นะคะแล้วก็พวกตรงนี้พวกฝักบัว ก๊อกน้ำก๊อกเล็กๆอันนี้ค่ะเบ็ดเสร็จตรงนี้ก็น่าจะประมาณ600นะคะประมาณ600รวมฝักบัวถ้าเราอยากเอาแบบฝักบัวสวยๆเลยนะแล้วก็ก๊อกอันนี้ก๊อก3ทางอันนี้ก็ประมาณ 200-300 แล้วก็นี่100นิดๆนะคะก็สามารถได้แล้วนะคะแล้วก็ตามสไตล์ครูอะค่ะตรงเนี้ยครูจะเปลี่ยนใหม่นะคะพวกกระจกเนี่ยจะไม่ใช่สภาพเดิมแบบนี้นะคะก็จะเปลี่ยนกระจกใหม่แล้วก็พื้นห้องน้ำเนี่ยเท่าที่ดูนะคะ กระเบื้องแผ่นเล็กคุณเห็นปะกระเบื้องมันเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กมันจะดูโบราณเดี๋ยวตอนตีราคาครูจะคุยกับช่างอีกทีนึงอาจจะเหมาปูทั้งสองพื้นที่ไปพร้อมกันเลยนะคะก็คือปูกระเบื้องข้างน้ำกับปูกระเบื้องระเบียงยังไงอันนี้มันต้องปูอยู่แล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่กันยังไงแล้วมันแบบ มันล่อนหายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันน่าจะเป็นแบบปูแบบ ทำเองนะทำเองนะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งของห้องเอื้ออาทรนะคะชั้นหนึ่งคุณต้องไปสืบประวัติก่อนว่าแต่ละโครงการเนี่ยชั้นหนึ่งบางที่มีปัญหาน้ำเอ่อล้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปเช็คถามนิติบุคคลก่อนประมูลก็ได้ค่ะว่าสภาพมันเป็นยังไงอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยเห็นปะ อะไรอะ หุงประตูอะค่ะแล้วก็ไฟค่ะระบบไฟเนี่ยปกติครูก็ถ้าไม่ใช่โครงการเก่ามากครูไม่ได้เดินไฟใหม่แต่ครูจะเปลี่ยนพวกกรอบปลั๊กนะคะเปลี่ยนไอ้พวกนี้แทนเพื่อให้มันดูใหม่นะให้มันดูใหม่ อ่ะมีใครมีคำถามไหมคะในเรื่องการปรับปรุง อ่ะทุกคนว่าตรงนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่ไหนมาลองทายราคาเล่นๆกันอ่ะสภาพห้องนี้ประมาณเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวจะให้ช่างมาเฉลยให้ดีไหม อ่ะจะได้ความรู้ไปด้วยนะคะเนี่ยมุ้งลวดหายเดี๋ยวต้องติดมุ้งลวดคือชั้นหนึ่งยังไงก็ต้องมีเหล็กดัดค่ะคือถ้าไม่มีมันก็ได้นะแต่ว่าลูกค้าเขาอยากได้เวลาที่ จะลงทุนนะคะครูก็จะแบบเช็คก่อนว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวนี้กรมบังคับคดีดีนะคะเขาแบบมีหมายมาติดให้ด้วยนะว่าห้องนี้ถูกซื้อได้แล้วนะคะอ่ะแอบแบบบังข้อมูลนิดนึง ราคาที่ประมูลมาเท่าไหร่นะ แอบดูเล็กๆ 50,000 นะคะอันนี้ราคาที่ประมูลมาได้ห้องนี้คือ 50,000 บาทค่ะ อ่ะเป็นทรัพย์แบบจำนองติดไปนะรับผิดชอบหนี้จำนองเอง อ่ะเข้ามาดูจะมาประเมินราคาไหมคะ ช่างเบียร์ อ่ะโอเคนะ 70,000โหคุณสะอาด 70,000 ไม่ได้ค่ะถึงแม้เราจะประมูลมา 50,000 เราจะปรับปรุง 70,000 เลยล่ะคะจะเกินราคาประมูลได้ยังไงเสียชื่อเสียงหมดห้องนี้เท่าที่ดูนะคะ น่าจะ เหล็กดัด เรามีอันนี้แล้ว1อันเราต้องติด ไอ้ตรงนี้เพิ่มตรงนี้ ด้านนี้และก็ด้านนี้เพิ่มแล้วก็ประตูประมาณ 16,000 ค่ะเหล็กดัดประมาณ 16,000 นะคะแล้วก็งานสีกับกระเบื้องภายในเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยน่าจะประมาณ 20,000 น่าจะไม่เกิน 27,000 แค่นั้นนะคะดังนั้นทั้งหมดแล้วรวมก็น่าจะประมาณหมื่นเมื่อกี้ 16,000 นะคะ 27,000 ไม่ถึงหรอกเพราะว่าอันนี้คือถ้าคุณจ้างข้างนอกนะแต่ถ้าครูอ่ะครูมีทีมช่างของครูเป็นพนักงานประจำอยู่แล้วไงแต่ว่าอันนี้ถ้าเราแบบเคสข้างนอกนะคะ 27,000 ถ้า 27,000 จะต้องเปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำนะแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเอาแค่นี้ก็อยู่ประมาณ 25,000 25,000 บวก 16,000 ก็ประมาณ 31,000 นะคะไม่เกิน 35,000 จ้ะไม่เกิน 35,000 ถ้าอยากทำเคาน์เตอร์ครัวให้สวยก็จะประมาณ 40,000 นะ แบบเช่นตรงนี้เราแบบว่าอยากจะทำเคาน์เตอร์ครัวใช่ไหมเหมือนน้องไม้ทำเคาน์เตอร์ครัวประมาณ 40,000 ค่ะ 40,000 ก็พอค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยงานมันไม่ได้เพิ่มอะไรผู้คนต้องเข้าใจนะโอเคเราอาจจะเห็นสภาพว่าแบบเฮ้ยมันโทรมมากเลยนะมันเขียวขนาดนี้มันดำขนาดนี้แต่ไม่ว่าคุณจะประมูลห้องแบบไหนมาคุณก็ต้องทาสีใหม่นะคะมันเป็นงานสีเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าสภาพนี้ ปกติครูจะทาสีประมาณ2รอบแต่ถ้าสภาพนี้ค่ะอาจจะต้องทา3รอบก็คือมันจะเปลืองค่าสีสีถังหนึ่งก็เป็นหลักพันเนาะไม่กี่บาทนะคะแล้วก็ค่าแรงก็อีกเพิ่มอีกนิดหน่อยค่าแรงช่างครูวันละ400เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในงบได้นะ ไม่เกิน 40,000 ค่ะ 35,000 ประมาณนี้นะคะสำหรับการซ่อมให้คืนสภาพเหมือนมือหนึ่งนะ ยังไม่พูดถึงตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะถ้าจะเอาแบบใส่เฟอร์นิเจอร์จัดเต็มเนี่ยก็อาจจะได้ถึง 70,000 เป็นไปได้เพราะว่าถ้าใส่เฟอร์ด้วยก็จะประมาณ 20,000 ถูกไหมอ่ะแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของคนที่เนี่ยค่ะถ้าเป็นห้องเกรดเอื้ออาทรเนี่ยเขามีสมบัติติดตัวมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากได้ห้องโล่งๆมากกว่าเรามีหน้าที่แค่คืนสภาพห้องค่ะให้เหมือนมือหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการขายได้เลยนะ ประมาณนี้มีใครมีคำถามไหม E-book เนี่ยตอนนี้ 1,800 นะคะเดือนหน้า 1,900 ขออนุญาตแจ้งเพราะว่ามีการเติมเนื้อหาตลอดบอกแล้วเนาะเหมือนคุณเข้ามาในคลับอะค่ะที่มีให้ความรู้ดังนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาก่อนตั้งแต่สมัยเป็นหลักร้อยหลักอะไรก็ถือว่าโชคดีค่ะเพราะคุณได้เติมความรู้ไปเรื่อยๆครูไม่ได้ กำหนดอายุว่า1ปีแล้วครูจะออกจากกลุ่มไม่ใช่ครูจะยังอยู่กับคุณต่อไปเรื่อยๆมีทั้งครูแล้วก็ทีมงานทุกคนคอยช่วยตอบคำถามคุณนะคะคุณได้ทั้งความรู้ได้ทั้งคอร์สแล้วก็คอร์สเป็นคอร์สเล็กๆนะเป็นวิดีโอสั้นแล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักลงทุนที่เราคุยกันแต่ในเรื่องประสบการณ์การลงทุนทรัพย์บังคับคดีใครสนใจ E-book ก็ติดต่อไปส่วนใครที่บอกว่าอยากมาเรียนเจอตัวแบบกลุ่มนะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เต็มแล้วนะก็เดี๋ยวครูจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นวันที่ 12 มีนาถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อมาก่อนจะให้ราคา Pre-order พิเศษเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ 29,900 นะคะเพราะถ้าเปิดตัวเนี่ยราคาจะสูงขึ้นพวกคุณรู้อยู่แล้วคือเดิมแรกๆเนี่ยครูจะให้ราคาถูกเพราะ ครูไม่ได้กำไรเลยครูบอกเลยนะค่าโรงแรมค่าอะไรก็หมดไปแล้วแต่แค่ว่าอยากได้คนที่ทำจริงเข้ามานะคะและหลังจากนั้นครูก็จะปรับราคาขึ้นไปเป็นราคาของมันจริงๆนะสำหรับเอาคนที่แบบอยากทำจริงก่อนเอาคนที่คิดว่า ยินดีที่จะลงทุนความรู้นี้และจะเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ก็มานะคะอยากจะให้โอเคไหมขายอยู่ที่เท่าไหร่คะขายอยู่ที่ 550,000 ค่ะแต่ครูประมูลมา 50,000 แล้วก็ มีจำนองนี่จำนองอีกนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ <laughs> ก็ถือว่า เยอะค่ะเยอะนะคะ ทำได้อีกเยอะ <laughs> เยอะนี่หมายถึงว่าครูยังสามารถทำห้องนี้ได้อีกเยอะค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าจะไม่ให้เกิน 40,000 นะคะคิดว่าสบายๆสำหรับไม่เกิน 40,000 นี้นะ มีใครมีคำถามให้ทุกคนแชร์ได้นะ ไปแล้วนะคะโอเค อย่าลืมนะคะสนใจอะไรก็รีบติดต่อไปคือที่วันเดี๋ยวทุกคนครูลาออกจากงานแล้วไงวันนี้ครูว่างเพราะฉะนั้นครูก็จะพาพวกคุณมาดูงานได้บ่อยๆที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่เคย LIVE สดทันนะคะเขาขายกันไปหมดแล้วนะคะอันนี้ก็น่าจะได้พาพวกคุณมาดูบ่อยขึ้นนะโอเคไปละบ๊ายบาย